สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปแรนดอมพิเศษพิเศษคลิปนี้นะคะ ใกล้จะถึงวันเกิดองค์พ่อพระพิฆเนศแล้วนะคะ ก็เลยทำหัวข้อนี้เลยค่ะ พรที่คุณจะได้รับจากองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ จะเป็นเรื่องอะไร ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามใบเตยด้วยนะ เป็นกำลังใจให้กัน ใครสนใจกำยานหอมบูชาเทพกดสั่งในลิงก์ในคลิปได้เลยนะคะ และใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์สอบถามจองคิวได้เลยค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ พรที่เราจะได้รับจากองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ ใบแรกนะคะขึ้นมาเป็นห้าไม้ค่ะ คุณอาจจะไม่ได้ชอบงานที่คุณทำอยู่ตอนนี้ก็ได้นะคะ ไม่ได้มีความสุขเท่าที่ควรอ่ะ คุณรู้สึกว่าคุณโดนแทงข้างหลัง คุณโดนหักหลัง คุณโดนเอาเปรียบนะคะ คุณมีความรู้สึกว่าโดนขโมยความดีความชอบไป แล้วคุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากลาออก คุณอยากเปลี่ยนแปลง คุณอยากได้รับโอกาสใหม่ๆ เรื่องการงาน คุณกำลังเครียดอยู่ บางคนถ้าอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันยากนะคะ คุณอาจจะกำลังรู้สึกว่า คุณควรจะเปลี่ยนความคิดใหม่ไหม หรือคุณควรจะตัดสินใจใหม่หรือเปล่านะคะ ใครที่พลังงานเป็นแบบนี้อยู่นะคะ คลิปนี้เป็นของคุณนะ ใครที่พลังงานเป็นแบบนี้อยู่ คลิปนี้เป็นของคุณ บางคนเนี่ยโดนติฉินนินทา โดนพูดถึงในด้านลบๆนะคะ และบางคนก็ได้รับการสอดแนมจากโซเชียลมีเดีย มีคนสอดส่องจ้องมองชีวิตคุณอยู่นะ ช่วงนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้ถ้าพลังงานชีวิตของคุณเป็นแบบนี้ นั่นแสดงว่าเป็นคุณแหละนะคะ พลังงานของคุณนะ แล้วพรที่เราจะได้รับจากองค์พ่อคืออะไร คือความสมหวัง คือความสำเร็จนะ เห็นไหมคะ มาครบเลยนะคะ ความสมหวัง ความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นองค์พ่อพระพิฆเนศก็ดี แม่อุมาก็ดี หรือองค์พ่อศิวะก็ดี ที่คุณเคยขอพรกับท่านนะคะ คุณจะได้รับการเริ่มต้นใหม่ มีโอกาสใหม่เข้ามานะ ได้รับโอกาสใหม่ๆ มีความสมหวัง มีความสุขทางใจเกิดขึ้น สิ่งที่คิดที่หวังที่จินตนาการเอาไว้สำฤทธิ์ผล ให้ผลในด้านบวก ให้ผลในด้านดี มีโชค มีลาภนะ ถ้าคุณขอเรื่องใหญ่ๆ เรื่องบ้าน เรื่องรถ เรื่องเงินก้อนนะคะ เจ็ดหลัก หกหลัก หรือกี่หลักก็ตาม ถ้าคุณขอมีโอกาสที่คุณจะได้รับนะคะ ปีละครั้งนะที่ขอพรองค์พ่อนะคะ ในวันเกิดองค์พ่อ ถ้าคุณศรัทธาท่านนะคะ อย่าลืมนะคะ ถวายเครื่องสักการะ แล้วก็จุดธูปจุดกำยานนะคะ แล้วก็สวดมนต์อย่างสม่ำเสมอ สวดบูชาองค์พ่ออย่างสม่ำเสมอ บอกเลยว่าพรนั้นจะสำเร็จผลแน่นอนนะคะ องค์พ่อไม่เคยทอดทิ้งคุณและตัวคุณเอง จะได้รับพรอันศักดิ์สิทธิ์นี้แน่นอน อะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาในชีวิต จะถูกคลี่คลายลงนะคะ และเราเองจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา มีความสมหวังเกิดขึ้น ได้ของชิ้นใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นที่ดินหรือบ้านหรือของชิ้นใหญ่ๆที่เป็นรถของที่มีมูลค่าสูงๆ เพชรนิลจินดานะคะ อะไรก็ตามที่เป็นเรื่องที่คุณปรารถนาที่คุณคาดหวังว่าคุณจะได้นะ คุณอาจจะทำงานอย่างหนักนะคะ คุณอาจจะตั้งใจมาก แล้วมันมีเกณฑ์ที่คุณจะสมหวังนะคะ วันนี้เราพิมพ์ สองสี่สองสี่ รับพลังงานดีๆ รับพลังงานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ